ทำไมจำนวนผู้ติดตามศาสนาในประเทศไทยจึงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เบื้องหลังเสียงสวดและศรัทธาอาจมีบางสิ่งที่คุณไม่เคยคาดคิด เมื่อความเชื่อเปลี่ยนเป็นความลี้ลับและทุกสายตาจับจ้องไปยังผู้ถูกเลือก เรื่องจริงหรือพิธีกรรมต้องห้าม คุณต้องดูจนถึงวินาทีสุดท้าย จำนวนผู้ติดตามศาสนาในประเทศไทยกำลังเพิ่มขึ้นอย่างมาก เสียงระฆังจากวัดดังขึ้นก้องไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนแต่งกายด้วยชุดขาวทยอยเดินเข้าสู่ลานวัด อากาศยามเช้าขมุกขมัวกลิ่นธูปคละคลุ้งจนแสบจมูก เด็กเล็กวิ่งเล่นแต่สายตาถูกจับจ้องไปยังพระสงฆ์ที่เดินผ่าน ผู้บรรยายของ BBC ยืนอยู่กลางฝูงชนบันทึกภาพด้วยกล้องที่สั่นไหว เขาเอามือกุมอกเมื่อสัมผัสถึงความตึงเครียดที่ปกคลุม ทุกคนเงียบกริบเมื่อเสียงสวดมนต์ดังขึ้นพร้อมกัน เสียงกลองและเสียงสวดผสมกันเป็นจังหวะเร่งเร้า หัวใจผู้บรรยายเต้นแรงร่างกายสั่นเหมือนจะล้ม เขามองไปยังศาลาวัดเห็นฝูงชนจำนวนมากแน่นขนาด ใบหน้าทุกคนมีแววศรัทธาแต่แฝงด้วยสายตาที่เหมือนกำลังจ้องจับผิด เหงื่อไหลลงข้างแก้มแม้ลมเย็นจะพัดเข้ามา แสงแดดยามเช้าทิ่มแทงผ่านควันธูปทำให้ภาพตรงหน้าดูบิดเบี้ยว เสียงกระซิบดังจากด้านหลังเหมือนกำลังเอ่ยชื่อของเขา เขาหันไปแต่ไม่พบใคร กล้องในมือหนักขึ้นเรื่อยๆราวกับมีบางสิ่งกดทับ เสียงสวดแปรเปลี่ยนเป็นโทนต่ำลึกและก้องเหมือนมาจากใต้พื้นดิน ผู้บรรยายกัดฟันแน่นความกลัวแล่นเข้ามาแทนความสงสัย เขาเริ่มรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกผลักไปข้างหน้าโดยแรงที่มองไม่เห็น สายตาของฝูงชนหันมาที่เขาพร้อมกัน แววตาทุกคู่ไร้รอยยิ้มแต่เต็มไปด้วยความคาดหวังที่กดดัน ริมฝีปากพระสงฆ์ขยับช้าๆเหมือนกล่าวบางอย่างที่ไม่มีใครเข้าใจ เสียงสะท้อนดังขึ้นในหูคล้ายมีใครกำลังเรียกชื่อเขาอีกครั้ง หัวใจเขากระแทกจนเจ็บเหมือนจะหลุดออกมาจากอก ทุกก้าวที่เขาถอยหลังกลับถูกผลักให้เดินเข้าใกล้ศาลามากกว่าเดิม กลิ่นควันธูปเข้มขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก มือเขาเริ่มสั่นจนกล้องแทบหลุดจากการจับ และในจังหวะที่เงียบสนิทที่สุดเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวเขาอย่างชัดเจน เจ้าคือคนที่พวกเขารอคอย ร่างกายของเขาแข็งทื่อทันที หัวใจเต้นกระแทกแรงเหมือนกลองศึกในอก เสียงรอบข้างเงียบลงจนเหลือเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง ดวงตาฝูงชนยังคงจับจ้องไม่กระพริบ แววตาเหล่านั้นราวกับกำลังวัดว่าเขาจะยอมรับหรือปฏิเสธ เขาก้าวขาไม่ออกแต่แรงลึกลับยังคงผลักให้เดินไปข้างหน้า เสียงสวดมนต์กลับมาดังอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่เป็นภาษาที่เขารู้จัก ถ้อยคำแปลกประหลาดดังแทรกเข้ามาในหัว ทุกคำเหมือนคมมีดกรีดในจิตใจจนแสบลึก เขาพยายามปิดหูแต่เสียงนั้นยังคงดังอยู่ภายใน ร่างกายเริ่มร้อนราวกับถูกไฟโอบรัด กลิ่นควันธูปเปลี่ยนเป็นกลิ่นคาวเลือดที่ฉุนจนแทบอาเจียน เขาเหลือบตาไปยังพระสงฆ์ที่ยืนอยู่ตรงกลาง ดวงตาท่านปิดแน่นแต่ริมฝีปากยังคงขยับ ราวกับกำลังปลุกบางสิ่งที่น่าหวาดหวั่นขึ้นมา เท้าของเขาหนักเหมือนถูกโซ่ล่ามไว้แต่แรงที่ผลักยังคงดึงเขาไปข้างหน้า เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เมื่อเจ้าเดินเข้าไปทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เขาหยุดหายใจชั่วขณะ ดวงตาของเขาสั่นไหวเหมือนกำลังจะหลุดจากเบ้า เสียงฝีเท้าของตนเองดังชัดเจนในความเงียบรอบกาย ทุกก้าวที่เดินเข้าใกล้ศาลาพื้นไม้ส่งเสียงเอ็ดอาร์ตคล้ายครางออกมา ฝูงชนเฝ้ามองด้วยสายตาที่ไม่กระพริบราวกับกำลังรอพิธีสำคัญ ลมเย็นที่เคยพัดผ่านหายไปเหลือเพียงอากาศอับชื้นที่แน่นในอก เขาเริ่มได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆแทรกเข้ามาระหว่างบทสวด เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่ของคนแต่คล้ายเสียงสะท้อนจากที่มืดลึก ดวงตาพระสงฆ์ค่อยๆเปิดขึ้นเผยให้เห็นแสงวาววับที่ไม่เหมือนมนุษย์ ริมฝีปากท่านยังคงขยับแต่เสียงที่ออกมาดังราวกับฟ้าผ่า เขาแทบทรุดลงกับพื้นเมื่อรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนแผ่กระจายไปทั่วร่าง ผนังศาลาเริ่มแตกร้าวทีละน้อยเศษไม้ร่วงหล่นลงมาเหมือนฝน เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้หนักแน่นและก้องกังวาน เจ้าไม่อาจถอยกลับได้อีกแล้ว หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก ลมหายใจติดขัดเหมือนมีมือมองไม่เห็นบีบเขาไว้ สายตาฝูงชนยังจับจ้องราวกับทุกคนรู้ว่าจะเกิดสิ่งใดต่อไป ร่างกายเขาถูกผลักเข้าไปในศาลาแม้ขาจะสั่นจนแทบทรุด เสียงสวดมนต์กลับกลายเป็นเสียงคำรามต่ำลึกและยาวนาน พื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าสั่นสะเทือนเหมือนหัวใจของแผ่นดินกำลังเต้น ควันธูปหนาทึบจนทุกอย่างรอบตัวพร่ามัวไปหมด เขาเห็นเงาร่างดำใหญ่โผล่ขึ้นจากมุมมืดด้านหลังพระสงฆ์ เงานั้นสูงชะลูดแขนยาวผิดธรรมชาติดวงตาสีแดงเรืองแสง เสียงหัวเราะโหยหวนดังขึ้นรอบศาลาราวกับดังมาจากกำแพงและพื้นดินพร้อมกัน เขาพยายามตะโกนแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ริมฝีปากพระสงฆ์เอ่ยบางคำที่ไม่เข้าใจแต่ทุกถ้อยคำเหมือนแทงทะลุเข้าไปในกระดูกสันหลัง ร่างกายเขาสั่นสะท้านความร้อนแผดเผาจากภายในจนแทบลุกไหม้ และในจังหวะที่ฝูงชนทั้งหมดก้าวเข้ามาใกล้พร้อมกัน เสียงในหัวก็ประกาศชัดเจนอีกครั้ง เจ้าถูกเลือกแล้ว ดวงตาเขาเบิกกว้างน้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้สาเหตุ ร่างกายถูกตรึงแน่นราวกับถูกโซ่พันธนาการทั้งที่ไม่มีสิ่งใดสัมผัส เงาร่างดำค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้เสียงฝีเท้าหนักดังก้องสะท้อนทั่วศาลา ทุกย่างก้าวทำให้พื้นไม้ยุบตัวเหมือนจะพังทลาย ฝูงชนรอบนอกก้มศีรษะพร้อมกันไม่มีผู้ใดส่งเสียงแม้แต่น้อย บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดันจนหูอื้อ แสงแดงจากดวงตาเงามืดสาดส่องลงบนใบหน้าเขาโดยตรง ความรู้สึกเย็นเฉียบแล่นไปทั่วสันหลังตัดกับความร้อนที่แผดเผาจากภายใน เขาสั่นสะท้านร่างกายแทบจะขาดออกเป็นสองส่วนระหว่างความหนาวและความร้อนที่ปะทะกัน ริมฝีปากพระสงฆ์เปล่งถ้อยคำสุดท้ายออกมาอย่างช้าๆเสียงนั้นดังก้องราวกับฟ้าผ่าลงกลางหัวใจเขา เวลาของเจ้ามาถึงแล้ว ร่างเขากระตุกแรงเหมือนถูกสายฟ้าฟาดลงมาโดยตรง สายตาพร่ามัวจนแทบมองไม่เห็นสิ่งรอบตัว แต่เสียงสวดมนต์กลับดังชัดเจนยิ่งกว่าเดิมแทรกเข้ามาในทุกอนูของร่างกาย ฝูงชนเริ่มขานรับเสียงสวดนั้นพร้อมกันเสียงสะท้อนดังรอบศาลาจนพื้นสั่นสะเทือน เงามืดคืบคลานเข้ามาโอบล้อมเหมือนกำแพงที่หนีไม่ได้ อากาศรอบกายข้นหนืดหายใจแต่ละครั้งเหมือนกลืนก้อนหินลงคอ ดวงตาแดงฉานของเงาดำโน้มลงมาใกล้จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจเย็นเยียบ ความหนาวแทงลึกเข้ากระดูกสันหลังทำให้ขาอ่อนจนแทบทรุด ริมฝีปากพระสงฆ์ยังคงเคลื่อนไหวแต่เสียงกลับกลายเป็นเสียงกระซิบที่ลอดตรงเข้าสู่หัวใจ เขาเริ่มเห็นภาพแวบสั้นๆเหมือนความทรงจำที่ไม่เคยมีมาก่อน ภาพผู้คนนับพันก้มกราบต่อหน้าเขาท่ามกลางทะเลเปลวไฟ เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้งชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้ เจ้าคือศูนย์กลางของศรัทธาและเจ้าจะเป็นเครื่องสังเวยของมัน หัวใจเขากระแทกแรงเหมือนจะระเบิดออกมา ร่างกายถูกกดลงคุกเข่าต่อหน้าเงามืดโดยไร้ทางขัดขืน เสียงฝีเท้าของฝูงชนขยับเข้ามาใกล้เป็นวงล้อมแน่นหนา ทุกคู่ตายังคงจับจ้องอย่างไม่กระพริบราวกับกำลังรอพิธีบูชาที่ขาดชิ้นส่วนสุดท้าย เปลวไฟจากตะเกียงรอบศาลาลุกโชนสูงผิดธรรมชาติแสงสีส้มแดงส่องสะท้อนเงาผู้คนจนบิดเบี้ยว กลิ่นไม่ผสมกับกลิ่นธูปและกลิ่นเลือดที่เข้มข้นจนคลุ้งไปทั่ว เขาพยายามกรีดร้องแต่เสียงกลับกลืนหายไปในความมืด เงามืดโน้มลงมาใกล้ดวงตาแดงฉานสว่างวาบราวกับจะเจาะทะลุวิญญาณ ริมฝีปากที่บิดเบี้ยวขยับช้าๆเปล่งเสียงที่ก้องสะท้อนทั่วศาลา เสียงนั้นหนักแน่นจนพื้นไม้แตกเป็นเสียงใต้เข่าเขา จงมอบตัวตนทั้งหมด เพื่อศรัทธาที่ไม่อาจหวนกลับ ร่างเขาสั่นสะท้านจนกระดูกแทบแตกหัก แรงกดดันที่มองไม่เห็นโถมเข้ามาทุกทิศทางจนหายใจไม่ออก สายตาของฝูงชนเปล่งประกายเหมือนเปลวไฟที่ลุกไหม้ภายใน เสียงสวดมนต์แปรเปลี่ยนเป็นเสียงโหยหวนของวิญญาณนับพันเสียงนั้นกรีดร้องรอบศาลาจนเส้นประสาทแทบขาดสะบั้น เขาก้มหน้าลงต่ำโดยไม่รู้ตัวน้ำตาไหลรินลงบนพื้นไม้ที่แตกร้าว ความร้อนจากพื้นซึมเข้าสู่ผิวหนังเหมือนกำลังคุกเข่าอยู่บนเหล็กแดง เงามืดยกแขนขึ้นช้าๆแขนยาวผิดรูปนั้นกวาดอากาศจนเกิดแรงลมมหาศาล เปลวไฟรอบศาลาพุ่งสูงขึ้นไปอีกราวกับกำลังสรรเสริญสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ริมฝีปากพระสงฆ์ขยับต่อเนื่องเอื้อนเอ่ยคำโบราณที่สะท้อนก้องไปทั้งอากาศ และในวินาทีนั้นเองเขารู้สึกได้ว่าพลังบางอย่างกำลังแทรกซึมเข้าสู่ร่างกาย เหมือนเลือดในเส้นเริ่มเดือดพล่านกลายเป็นไฟที่ลุกโชนจากภายใน เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้งหนักแน่นจนสั่นสะท้อนกระโหลก เจ้าไม่มีทางหนีได้อีกแล้ว วิญญาณของเจ้าได้ถูกผนึกไว้แล้ว ดวงตาเขาพร่ามัวเหมือนถูกปกคลุมด้วยหมอกดำ ลมหายใจติดขัดร่างกายบิดเกร็งราวกับเส้นเลือดทุกเส้นกำลังปะทุ เสียงฝีเท้าฝูงชนกระทบพื้นเป็นจังหวะเดียวกันดังสนั่นรอบศาลา แรงสั่นสะเทือนจากพื้นไม้ไหลขึ้นมาถึงกระดูกสันหลังจนฟันกระทบกันกรอด เงามืดกางแขนออกเต็มความยาวร่างสูงใหญ่ปกคลุมทั่วเพดานศาลาเหมือนกำแพงทมิฬ ดวงตาแดงฉานสองดวงจ้องลึกเข้ามาในดวงตาของเขา ภาพความทรงจำประหลาดผุดขึ้นต่อเนื่องผู้คนหมอบกราบอยู่ท่ามกลางทะเลไฟทุกเสียงตะโกนชื่อของเขา เลือดในกายเดือดพล่านจนผิวหนังแตกร้าวเส้นเลือดปูดขึ้นเหมือนรากไม้ที่กำลังดิ้นรน ฝูงชนพร้อมใจกันชูมือขึ้นสูงขับเสียงสวดที่หนักแน่นราวกับฟ้าร้อง แสงจากเปลวไฟหมุนวนรวมตัวกลางศาลาก่อนแตกกระจายเป็นสัญลักษณ์โบราณที่ลุกไหม้กลางอากาศ เขาพยายามหลับตาเพื่อหนีจากภาพตรงหน้าแต่ยิ่งทำให้เสียงในหัวดังชัดขึ้น เจ้าได้ถูกเลือกและไม่มีผู้ใดลบล้างพันธสัญญานี้ได้ ร่างเขาถูกยกขึ้นจากพื้นโดยไร้ผู้สัมผัส แขนขาถูกตรึงกลางอากาศเหมือนหุ่นเชิดที่เชือกมองไม่เห็นควบคุม เลือดที่ไหลเวียนกลับร้อนจัดจนผิวหนังแดงฉานราวกับไฟกำลังลุกจากภายใน ฝูงชนโห่ร้องพร้อมกันเสียงสั่นสะเทือนจนกำแพงศาลาสั่นไหว เงามืดแผ่กว้างออกไปรอบห้องจนทุกมุมมืดมิดไม่มีแสงลอดเข้ามา สัญลักษณ์ไฟที่ลอยกลางอากาศค่อยๆหมุนวนและกดตัวลงมาบนนอกเขา ทันทีที่สัมผัสความเจ็บปวดพุ่งทะลุเหมือนหอกนับพันเล่มเสียบทะลุเข้าไปในร่าง เสียงกรีดร้องดังลั่นแต่กลับไม่มีใครแม้แต่คนเดียวแสดงความตกใจ ตรงกันข้ามใบหน้าของฝูงชนเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุก พระสงฆ์เอ่ยถ้อยคำสุดท้ายเสียงทุ้มต่ำจนพื้นแตกเป็นร่องลึก จากนี้จะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ดวงตาเขาเบิกกว้างเลือดไหลออกมาจากขอบตาจนเปื้อนแก้มแดงฉาน ร่างกายสั่นสะท้านแรงเจ็บปวดกัดกินทุกเส้นประสาท สัญลักษณ์ไฟบนนอกยังคงเผาไม่ราวกับกำลังสลักคำสาปลงไปในวิญญาณ ฝูงชนโห่ร้องเสียงดังก้องสะท้อนผสานกับเสียงหัวเราะที่โหยหวนลอยออกมาจากเงามืด เงานั้นโน้มใบหน้าลงมาใกล้กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นไม่ประสานกันจนแทบสำลัก เสียงกระซิบเย็นเยียบเล็ดลอดจากปากมันแทรกตรงเข้าสู่หูโดยไม่ผ่านอากาศ เจ้าจะกลายเป็นสะพานระหว่างโลกนี้กับโลกที่ไม่ควรถูกเปิด ทันทีที่ถ้อยคำนั้นสิ้นสุดพื้นศาลาทั้งหมดสั่นสะเทือนราวกับแผ่นดินไหว ไม้ที่แตกหักปลิวขึ้นกลางอากาศเหมือนถูกแรงดูดจากเบื้องลึก ความมืดหนาทึบไหลออกมาจากรอยแตกของพื้นราวกับทะเลดำไร้ก้นกำลังเอ่อทะลักขึ้นมา ฝูงชนก้มกราบลงพร้อมกันเสียงสวดดังกระหึ่มยิ่งกว่าเดิม เขาพยายามดิ้นหนีแต่ยิ่งดิ้นเท่ากับแรงพันธนาการยิ่งแน่นรัดจนกระดูกแทบแตก และแล้วเสียงในหัวก็ดังขึ้นอีกครั้งหนักแน่นชัดเจนราวกับถูกตรึงตลอดกาล เจ้าคือผู้เปิดประตูและมันได้เริ่มขึ้นแล้ว ร่างเขาถูกดึงลงสู่พื้นศาลาที่แตกเป็นร่องลึก ความมืดที่ไหลทะลักออกมาพุ่งเข้าสู่ร่างกายทุกทิศทาง เลือดที่ไหลออกจากบาดแผลกลับหยุดนิ่งกลายเป็นเส้นสีดำไหลย้อนกลับเข้าไปในผิวหนัง ฝูงชนโห่ร้องก้องกังวานราวกับยินดีต้อนรับการกำเนิดบางสิ่งใหม่ เงามืดขยายใหญ่จนทะลุหลังคาศาลาดวงตาสีแดงฉานสองดวงลอยอยู่เหนือเขา สายฟ้าฟาดลงมาจากท้องฟ้าที่มืดสนิทแต่ไม่มีเสียงฟ้าร้องตามมา พระสงฆ์ก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาเปล่งประกายเหมือนเปลวไฟสีนิล มือเหี่ยวย่นยื่นออกมาสัมผัสหน้าผากของเขา ทันใดนั้นความทรงจำแปลกประหลาดถาโถมเข้ามาภาพสงครามโบราณที่เต็มไปด้วยเลือดและเถ้าถ่าน เสียงกรีดร้องของมนุษย์และสัตว์ประหลาดผสานกันจนแทบฉีกแก้วหู ร่างเขาสั่นสะท้านอีกครั้งก่อนเสียงในหัวจะก้องขึ้นหนักแน่นยิ่งกว่าเดิม เจ้าจะไม่เพียงถูกเลือกเจ้าคือผู้ถือครองความมืด ร่างเขากระตุกแรงจนศีรษะเงยขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ แสงสีดำพุ่งออกจากดวงตาแทนที่แสงแห่งชีวิต สัญลักษณ์ไฟบนนอกแผ่ขยายกลายเป็นเส้นสายพันธนาการแทรกไปทั่วร่าง ฝูงชนส่งเสียงโห่ร้องดังสะท้อนราวกับคลื่นทะเลกระแทกฝั่ง พื้นศาลาที่แตกเป็นร่องลึกกลับกลายเป็นบ่อมืดดำที่ไหลลวนไม่สิ้นสุด เงามืดเบื้องบนโน้มตัวลงมาแผ่แขนยาวมือหมาคลุมร่างเขาทั้งหมด ความรู้สึกเย็นจัดแทงทะลุทะลวงกระดูกขณะเดียวกันความร้อนแรงจากไฟภายในยังคงเผาไหม้ ร่างเขาถูกฉีกออกระหว่างความมืดและเปลวเพลิงราวกับจะดับสูญ พระสงฆ์เปล่งเสียงคำโบราณก้องสะท้อนเสียงนั้นกรีอากาศเหมือนคมดาบ ฝูงชนก้มศีรษะลงจนหน้าผากแนบพื้นไม่มีผู้ใดกล้ามองขึ้นอีก ดวงตาแดงฉานของเงามืดสว่างเจิดจ้าเป็นประกายสุดท้าย ก่อนเสียงในหัวจะแผดก้องจนหัวใจเขาแทบแตกสลาย จากนี้ไปเจ้ามิใช่มนุษย์แต่คือประตูของความมืดที่จักเปิดตลอดกาล ทันใดนั้นศาลาที่สั่นสะเทือนหยุดนิ่งลงอย่างกระทันหัน ควันดำที่ลอยวนอยู่กลางอากาศค่อยๆจางหายเหลือเพียงความเงียบอันเย็นเยียบ ฝูงชนที่ก้มกราบยังคงแน่นิ่งไม่ขยับไม่หายใจราวกับรูปปั้นที่ไร้วิญญาณ พระสงฆ์ยืนนิ่งอยู่เบื้องหน้าดวงตาที่เคยเปล่งประกายค่อยๆมืดดับลง เขาทรุดลงกับพื้นหอบหายใจราวกับวิญญาณเพิ่งถูกฉีกออกแล้วคืนกลับมา สัญลักษณ์บนอกจางหายไปเหลือเพียงรอยแผลเป็นไม่ลึกที่ยังแผ่ความร้อนแผ่วเบา สายตาที่สั่นไหวมองไปรอบศาลาทุกสิ่งสงบลงราวกับไม่เคยเกิดอะไรขึ้น เพียงแต่ในความเงียบนั้นเขายังได้ยินเสียงกระซิบแผ่วบางอยู่ในหัว เสียงที่เตือนเขาเหมือนเงาตามติดไปจนสิ้นลมหายใจ ประตูได้ถูกเปิดแล้วและไม่มีวันปิดอีกต่อไป เขาหลับตาลงน้ำตาเอ่อคลอเมื่อรู้ว่าจากวินาทีนี้ชีวิตของเขาไม่ใช่ของตัวเองอีกแล้วแต่เป็นของความมืดที่ทั้งโลกไม่เคยตระหนักถึง เรื่องราวจึงปิดฉากลงทิ้งเพียงเงื่อนไขแห่งศรัทธาและพันธสัญญาที่ไม่มีวันถูกลบล้าง จบ